สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องรีวิวรถยนต์ที่ให้ข้อมูลครบทุกมุมมอง ทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีดีไซน์และความคุ้มค่าสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์ยอดนิยมที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้ Fortuner 2026 ยังคงรักษาความเป็น SUV ตัวจริงที่เน้นทั้งความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยพร้อมพัฒนาหอลายจุดเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้น่าประทับใจยิ่งขึ้น เริ่มจากงานออกแบบภายนอกที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ทรงเหลี่ยมเพิ่มความบึกบึน มาพร้อมไฟหน้า Full LED Projector ที่ให้ความสว่างชัดเจนยามค่ำคืน เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้เฉียบคมและดูสปอร์ตขึ้น กันชนหน้าและหลังเสริมความแข็งแรง พร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ทรงเรียวยาวที่ช่วยให้ตัวรถดูทันสมัยมากกว่าเดิม ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่เพิ่มความหรูหราแต่ยังดูแข็งแรงสไตล์รถลุยแท้ๆ เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบกับห้องโดยสารที่ได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจน แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุ soft touch และเดินตะเข็บหนังเพิ่มความพรีเมียม มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วระบบ Infotainment ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto การเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธและระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางเบาะแถว 2 และ 3 พับได้แบบเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้จุได้มากกว่าเดิม ในส่วนของขุมพลัง Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 500 นิวตันเมตร ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้นุ่มนวลและแม่นยำกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายแบบทั้ง Eco Normal Sport และโหมด Off-Road ที่ช่วยให้รถพร้อมลุยทุกเส้นทาง ช่วงล่างพัฒนาใหม่ให้ซับแรงสะเทือนดีขึ้น และเกาะถนนมั่นใจมากกว่าเดิม ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าปรับน้ำหนักตามความเร็ว ช่วยให้การควบคุมรถทั้งในเมืองและนอกเมืองทำได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ Fortuner รุ่นใหม่ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยขั้นสูง ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมฟีเจอร์สำคัญอย่างระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และช่วยดึงพวงมาลัยกลับ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ให้ภาพคมชัดทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ทุกสถานการณ์ จุดเด่นอีกเรื่องของ Toyota Fortuner 2026 คือเทคโนโลยีการเชื่อมต่อที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมท ระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่สามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน และระบบตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน myToyota ที่ช่วยให้เจ้าของรถเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้อย่างสะดวกทันใจ ในด้านความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลให้อัตราสิ้นเปลืองที่ดีกว่ารุ่นก่อนตามข้อมูลโรงงานประมาณ 13-14 กิโลเมตร ลิตรและยังลดมลพิษได้ตามมาตรฐานยูโร 6 สำหรับคนที่เน้นความหรูหรา Toyota Fortuner 2026 ยังมีรุ่นพิเศษ GR Sport ที่ตกแต่งสปอร์ตเต็มขั้นทั้งกันชนและกระจังหน้าสีดำล้ออัลลอยสีทูโทนเบาะนั่งและแผงคอนโซลตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดง เพิ่มความสปอร์ตแบบพรีเมียมตลอดระยะเวลาการขับทดสอบ Fortuner 2026 แสดงให้เห็นถึงความนิ่งและมั่นคงแม้ใช้ความเร็วสูงในทางตรง การเร่งแซงทำได้ทันใจจากแรงบิดมหาศาล ช่วงล่างซับแรงสะเทือนได้ดีขึ้นพอสมควร แม้จะเป็นรถที่มีตัวถังใหญ่แต่พวงมาลัยไฟฟ้าให้น้ำหนักกำลังดี การเลี้ยวและการถอยจอดในเมืองทำได้ง่ายกว่าเดิม ส่วนการออกทางไกลหรือขึ้นเขาการเก็บเสียงทำได้เงียบขึ้นห้องโดยสารโปร่งสบายสำหรับทุกที่นั่ง นอกจากนี้ Fortuner 2026 ยังเน้นเรื่องการบำรุงรักษาง่าย อะไหล่หาง่าย และมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ตรงจุดนี้ยังเป็นเหตุผลที่หลายคนมั่นใจเลือก Fortuner มาโดยตลอดเมื่อมองภาพรวม Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 คือ SUV ที่พัฒนาในทุกด้านตั้งแต่ดีไซน์ทันสมัยเครื่องยนต์ทรงพลังความปลอดภัยจัดเต็มเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกครบถ้วน ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายเหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล หากคุณเป็นคนที่มองหารถ SUV อเนกประสงค์ที่มีความคุ้มค่าดูแลง่าย และภาพลักษณ์น่าเชื่อถือ Fortuner ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองที่สุดรุ่นหนึ่งในปีนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการทดลองขับ สามารถติดต่อโชว์รูมโตโยต้าใกล้บ้านเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติม หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนได้ข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับ Fortuner 2026 และตัดสินใจได้ง่ายขึ้นถ้าชอบคลิปรีวิวรถแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ